วันนี้ครับขอแบ่งแยกเป็นหลักๆหน่อยครับว่าวันนี้เรามาทำอะไร
ครับข้อแรกก่อนนะครับความสำคัญของวันนี้นะครับก็คือ MISS GRAND ตัวแทนทุกจังหวัด 77 จังหวัด ทั่วประเทศไทยนะครับเป็นตัวแทนของผู้หญิงทุกจังหวัดในประเทศไทย เพื่อมาทวงคืน ศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงในประเทศนี้ และการทวงคืนศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงเนี่ยหนึ่งในนั้นคือ ต้องไม่ให้เหตุการณ์อย่างน้องแตงโมเนี่ยเกิดขึ้นซ้ำอีก ต้องอย่าให้ใครเป็นอย่างนี้อีกและจุดเริ่มต้นต้องเริ่มต้นจากคดีนี้ในการแสวงหาความยุติธรรมการที่น้องๆเหล่านี้เข้ามาเนี่ยคือสัญลักษณ์ของผู้หญิงของคนทั้งประเทศ มาทวงคืนศักดิ์ศรีของผู้หญิงโดยผ่านคดีของน้องแตงโม และในชั้นนี้เนี่ยสิ่งที่เราเรียกร้องก็คือให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ รับเลขคดี สำหรับการสืบสวนสอบสวนที่มีเงื่อนงำและมีพิรุธในคดีของน้องแตงโม เรียนให้ทราบว่าวันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ายังมีความสับสนอยู่ เรื่องของการรื้อคดีกับการเป็นคดีใหม่ต้องแยกเป็น2ประเด็นนะครับ ประเด็นที่1เนี่ยคุณอัจฉริยะได้ยื่นไปก่อนหน้านี้ นะครับเพื่อเรียกร้องว่ามันอาจจะมีการกระทำที่ไม่ชอบนะครับแล้วก็ดำเนินการไป ในส่วนของการรื้อคดีและตระหนักและเข้าใจครับว่ากระบวนการยุติธรรมนั้นหยุดไม่ง่ายเพราะว่ามีการสืบสวนมีการสอบปากคำของพยานฝ่ายโจทก์เสร็จสิ้นไปหมดแล้ว พยานฝ่ายจำเลยเหลือแค่2ปากเราเข้าใจครับแต่เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดซึ่งคุณอัจฉริยะทำแล้ว ในส่วนที่2คือคดีซึ่งไม่สัมพันธ์กับคดีที่อยู่ในศาลอยู่ในขณะนี้ซึ่งสำคัญกว่า คือเจ้าหน้าที่รัฐ กระทำความผิดหรือไม่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ช่วยเหลือเพื่อนบนเรือหรือไม่ ซึ่งสาระสำคัญของคดีนี้ ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์มากนอกจากหลักฐานและพยานที่ผู้เชี่ยวชาญยื่นไปนั้นเนี่ย แสดงให้เห็นว่ามีการทำหลักฐานและพยานเท็จ จริงหรือไม่ทุกมิติ โดยเฉพาะแผลด้านขวาด้านใน ของขาขวาน้องแตงโมเนี่ย ไม่ใช่ใบพัดเรือก็ดี การตัดต่อรูปภาพก็ดีเปลี่ยนเวลาก็ดี รวมไปถึงความไม่สอดคล้องกับสภาพข้อเท็จจริงในการปัสสาวะท้ายเรือ สิ่งเหล่านี้พิสูจน์ไม่ยากและเป็นเรื่องที่ตรงไปตรงมาที่สามารถพิสูจน์ได้ ไม่มีความจำเป็นต้องใช้เวลาเนิ่นนานขาดแต่ข้อเดียวคือเวลาครับ การที่เราจะได้เวลาที่เร็ว ก็จะต้องมีอำนาจเจ้าที่รัฐที่รับพยานหลักฐานจากเราไปนั้นจำเป็นต้องมีอำนาจที่จะทำการสืบสวนสอบสวนต่อ การที่เขาจะทำเช่นนั้นได้เนี่ย ก็ต้องมีอำนาจจากอธิบดีให้นับหนึ่ง ในการที่จะสืบสวนสอบสวนได้ไม่ใช่แค่รับฟังข้อเท็จจริงซึ่งเราเรียกร้องไปว่าขอให้เสร็จสิ้นยุติในเรื่องนี้เนี่ย ปลายเดือนมกราคม 2568 ให้นับหนึ่งครับ ไม่เช่นนั้นเราเกรงว่าพยานหลักฐานอาจจะเปลี่ยนแปลง ถูกลบหรือถูกแก้ไข หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนกระทั่งเราไม่สามารถแสวงหาข้อเท็จจริงได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับมีบางเรื่องที่คุณอัจฉริยะยื่นไป แล้วเห็นว่ามันมีการเลือกข้อมูลตัดข้อมูลตัดพยาน ตัดหลักฐาน นะครับซึ่งปรากฏอยู่แล้วแล้วก็ดำเนินการใช้จากคดีที่ 21 คนที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐฟ้องคุณอัจฉริยะเนี่ยเป็นฐานสำคัญว่าคดีนี้มีการสืบสวนสอบสวนที่มีพิรุธ และมีเงื่อนงำดังนั้นเราจึงเรียกร้องให้เสร็จสิ้นในชั้นที่ 1 คือสิ้นเดือนนี้ครับและหวังว่าพลังของผู้หญิง 77 จังหวัดจะได้รับการรับฟัง และตอบสนองและปฏิบัติครับ
คิดว่าผลลัพธ์จะเป็นไปตามที่เราต้องการไหมคะ
ยังเชื่อว่ามีโอกาสครับยังเชื่อนะครับแต่เราจะไม่ สามารถจะรู้ผลได้จนกว่าสิ้นเดือนนี้ก็จะรู้ข้อเท็จจริง
ทำไมถึงกำหนดกรอบเป็นสิ้นเดือนนี้ทั้งที่ DSI บอกว่าอาจจะใช้3 เดือน 6เดือนหรือ
เพราะ3 เดือน 6 เดือนเป็นกระบวนการอื่น กระบวนการสืบสวนหาพยานหลักฐานเรียกพยานที่เกี่ยวข้อง เรารู้
ครับมาแล้ว
ท่านรัฐมนตรีกำลังจะเข้ามาแล้วฮะ
มาแล้ว ใช่ฮะแกส่งมาแล้ว
โอ้
แล้วที่
ต่อ
ว่าจะใช้เวลาเราเข้าใจแต่ถ้าคุณไม่นับหนึ่งในการมอบอำนาจรับในการสืบสวนมัวแต่หาข้อเท็จจริงทั้งที่เราก็ยื่นข้อเท็จจริงไปแล้ว มันต้องนับหนึ่งได้แล้วมันไม่ใช้เวลานานและสิ่งที่นับหนึ่งมีเรื่องเดียวเท่านั้นเอง มีการสืบสวนสอบสวนที่ใช้พยานหลักฐานเท็จจริงหรือไม่นี่เป็นเบื้องต้นเลยครับถ้ามันยุติว่ามีจริง ก็ควรจะนับเป็นเลขคดีในการที่จะสืบสวนสอบสวนต่อทันทีครับ
คือต้องเข้าใจว่า DSI เนี่ยนะครับ เราไม่ได้ไป แทรกแซงการทำงานของเขา แต่กระบวนการจะให้ทางพี่ยักษ์เนี่ยทำการไปสืบสวนคนโน้นไปสอบสวนคนนี้หรือจะไปร้านโทรศัพท์หรืออะไรต่างๆเหล่านี้ถ้าคุณไม่มีอำนาจเนี่ยคุณไปทำอะไรไม่ได้นะครับ คุณจะไปเรียกเขามาสอบปากคำก็เรียกไม่ได้ ไปขอเอกสารราชการยังขอไม่ได้เลย เพราะคุณไม่มีอำนาจสืบสวนสอบสวนเพราะงั้น DSI เนี่ยออกเลขสืบสวน แค่เลขสืบสวนมันไม่ยากหรอกออกพรุ่งนี้ก็ได้มะรืนนี้ก็ได้นะครับ เพราะมันปรากฏชัดเจนแล้วว่าศาลอาญาเนี่ยมีคำพิพากษามาแล้วนะครับว่าไอ้
การสืบสวนสอบ
บาดแผลเนี่ยขาข้างฝาเนี่ยไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ มันก็เพียงพอแล้วเอาแค่ประเด็นสองประเด็นก็พอแล้ว แล้วเรียกผมไปสอบแล้วด้วย ซึ่งเราสอบเสร็จแล้วนะครับ ประเด็นเนี่ยเดี๋ยววันที่2เนี่ยก็นัดเอกมาเรื่อง GPS ว่ามีการแก้ไขส่วนที่ประกอบไหม ซึ่งคุณหมอก็สอบไปแล้ว ทั้งหมดเนี่ยคือมันสามารถชี้ได้แล้วว่าคดีเนี่ยมีการสร้างหลักฐานเท็จ มันก็เพียงพอกับการดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐส่วนในเรื่องของการแก้ไขคำฟ้องน่ะมันอาจจะต้องใช้เวลา2 เดือนอะไรผมก็ไม่ได้ว่าจนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดไอ้ตรงนั้นน่ะ นะครับเราก็ไม่หมายแต่เราต้องการว่าคดีที่2เนี่ยมันจะสามารถทำให้หลักฐานต่างๆที่เราเริ่มมีการเปิดออกมาแล้วบางส่วนต่อสื่อมวลชนวันที่16เนี่ยมันก็จะมีพยานถูกข่มขู่แล้วอย่างคุณหมออย่างเงี้ย
จะถูกข่มขู่
ถูกข่มขู่ผมอย่างเงี้ยมี2 คนมาอุ้มผมแล้วอย่างเงี้ย
หรือแม้กระทั่งขู่ว่าจะถูกพวกเราจะถูกดำเนินคดี
แม้กระทั่งวันนี้อ้างว่าไปละเมิดอำนาจศาลอีกซึ่งหลักฐานที่เราทำเนี่ยนะครับเราสามารถเอามาจากศาลอาญาซึ่งตามกฎหมายเนี่ยนะครับศาลไม่มีคำสั่งห้ามนะครับสื่อมวลชนหรือพวกเราเนี่ยในการห้ามเผยแพร่นะครับคำพิพากษาของศาลนะครับเพราะว่ามันเป็นหลักฐานที่มีการลงนามโดยศาลแล้วนะครับและที่สำคัญคือเราไม่ได้ไปพูดถึงศาลจังหวัดนนทบุรีเพราะมันคนละส่วนกันการจำลองเหตุการณ์ก็มีคนบอกว่าทำไมเราต้องไปขออนุญาตผมถามว่าขออนุญาตใครอ่ะเพราะเป็นภาคเอกชนจัดขึ้นDSIก็ยืนยันแล้วว่าเป็นภาคเอกชนจัดขึ้นแล้วทางDSIก็ไปร่วมสังเกตการณ์ถูกไหมครับประเด็นพวกนี้มันก็มีการจำลองให้เห็นว่าการตกเรือเนี่ยตกท่าไหนก็ไม่โดนใบพัดเรือตกท่าไหนนะครับทุกอย่างคือมันจมน้ำเนี่ยแตงโมก็ว่ายน้ำเป็นเนี่ยนะครับจะเห็นว่าคนที่ไปใส่เสื้อชูชีพเนี่ยตกไปแล้วเนี่ยก็ยังสามารถช่วยตัวเองได้นะครับพวกนี้มันพิสูจน์ได้เห็นหมดแล้วเพียงแต่แค่เอามาสอบปากคำเอาคลิปวิดีโอมายื่นมันก็เพียงพอกับการออกเลขสืบสวนแล้วออกเลขสืบสวนเนี่ยเราสามารถชี้เป้าว่าต้องไปเชิญคุณหมอมาสอบนะคนที่สอบคนที่สอบไปเชิญเจ้าก๊อฟเนี่ยมาสอบเนื่องจากไปยืมเรือของอีกลำหนึ่งในวันที่เกิดเหตุทำไมเรือมี2ลำก็ต้องเรียกมาสอบเขาจะชี้แจงงานเป็นสิทธิ์ของเขาถูกไหมอันนี้เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
พี่อาจจากที่พี่อาจต่อสู้คดีเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วทำไมพี่ถึงไว้ใจDSI ครับ
คือเอาง่ายว่าDSIเนี่ย ยุคก่อนเนี่ยผมพูดตรงว่าเราเคยผิดหวังเข้ามาครั้งหนึ่งแล้วนะเพราะเขาบอกว่าไม่มีหลักฐานใดอันนั้นผมก็ยอมรับว่าตอนนั้นน่ะมันอาจจะไม่ได้เข้มข้นเหมือนตอนนี้แล้วก็สำคัญสุดคือ ตอนนี้ที่เรามาเลือกตอนนี้เพราะว่าหนึ่งเราเชื่อมั่นในตัวอธิบดี DSI เราเชื่อมั่นในตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านทวีสอดส่องแล้วก็เราเชื่อมั่นในตัวพี่ยักษ์เนี่ย
ก็สัญญาณวางไปแล้วเมื่อกี้เพราะว่าเดี๋ยวเอารถไปตีมา
ทั้งหมดทั้งทีมเนี่ยนะครับเพราะว่าในการทำคดีหมูเนี่ยก็ทำอย่างตรงไปตรงมากล้าเข้าไปค้นห้างของเจ้าสัวยักษ์ใหญ่แล้วคดีแตงโมผมเชื่อว่า
เดี๋ยวเอารถตีมา พี่เอาลงกันไปแล้วเหรอ
ท่านได้ชุดพี่ยักษ์มาทำเนี่ยตามที่
แล้วตอนนี้คือยังไง
มอบหมายเนี่ยเราก็เกิดความมั่นใจส่วนหนึ่งเนาะส่วนในผลจะเป็นยังไงอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงพวกเรารับได้ถ้ามีเหตุและผลนะครับ
อะไรนะคะไม่ได้ยินแถลง อะไรนะ
คือทุกท่านไม่ได้กลัวหรือว่ากังวลในที่ว่าจะโดนทางทนายทางฝั่งนั้นที่จะยื่น
อ๋อ โอเค
โอ้ไม่กลัว
ฟ้องใช่ไหม
ไอ้เรื่องกลัวเนี่ยมัน
เลยครับ
อยู่ไกลกัน
เกินความกลัวไปแล้วเพราะว่า
มันไม่มีความกลัวเลยครับ
3 ปีเนี่ยผมชนกับตำรวจมาเนี่ย
มันก็ต้องไป
ทั้งภาคเขานี่หว่าไม่ใช่เฉพาะคนเดียว
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ทั้งภาคหนึ่งอ่ะนะโดนตำรวจนนทบุรีทั้งจังหวัดอ่ะนะฟ้องผมมา6 คดีรวมทั้งตำรวจกองบัญชาการตำรวจ ภูธรภาคหนึ่งด้วยฟ้องมาเนี่ยรวมกัน6คดีนะและยังขู่อีกเมื่อ 2-3 วันนี้ส่งคนมาบอกอีกว่าเดี๋ยวจะฟ้องเพิ่มอีกผมบอกว่าตามสบายเอาที่สบายใจนะ ผมคือบอกตรงว่าเราผ่านความกลัวมานานแล้วเราไม่กลัวเรื่องความตายแต่เรากลัวว่าตำรวจจะตายทั้งคณะแค่นั้นเองนะครับวันนี้พอหลักฐานเราเปิดเนี่ยมันเริ่มมีการข่มขู่พยานเริ่มมีการอะไรนะเริ่มไปล็อบบี้อะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เราคิดว่าถ้าความล่าช้าเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยหลักฐานต่างๆเนี่ยจะถูกลบหายไป ใช่ไหมครับอันนี้ต้องเข้าใจเราด้วยถ้าตำรวจภูธรแน่จริงเนี่ยตำรวจภาคหนึ่งแน่จริงอ่ะคุณเอาโทรศัพท์มาโชว์ดิ ว่าเนี่ย
ใครโทรหาใคร
ใครโทรหา ปอตอนตี 1:30ตำรวจคนไหนพันตำรวจเอกคนไหนโทรหาปอแล้วก็ปอพวกเนี้ยโทรหาใครในวันเกิดเหตุเอามาโชว์ให้สื่อมวลชนดูสิทำไมคุณไม่เอาเข้าสำนวนอ่ะ ทำไมในศาลผมจะไปขอคัดมันไม่มีอ่ะ ผมถามอย่างนี้ว่าผมขอหมายศาลจากศาลอาญาไปเนี่ยคุณก็ไม่ให้ในอย่างเงี้ยมันหมายความว่าไงอ่ะ นี่คือประเด็นของเราที่เราบอกแล้วว่าคดีนี้ถ้าคุณโปร่งใสเนี่ยนะครับ ผมโดนฟ้องนะ จากชุดพี่โจ๊ก เนี่ยเอาสำนวนการสอบสวนที่ยังไม่ได้ส่งอัยการเลย นะครับโดยรองผู้กำกับสอบสวนเนี่ยเอามาให้ได้มาขึ้นศาลมาฟ้องผม
เอาตรงนี้ค่ะตรงนี้ให้เดินมาตรงนี้แหละให้เดินมาตรงนี้เดี๋ยว
เห็นไหม
วุ่นวาย
อาจารย์ไหม
อ่า
ผมจะไม่ฟังว่านี่คือหลักฐานที่เราถึงบอกต้องรีบดำเนินการ
อย่าเดินนะคะอย่าเดินนะ
เอามาเลย
นี่ดีกว่า
เดี๋ยวค่อยตอบแป๊บนึงก็ได้
ส่งไปเสร็จไปยื้อ
คือมันออกเรียกสืบสวน7 วันก็ได้แล้วมันจะเป็นเราไม่ได้ว่าให้เป็นคดีพิเศษ
อ่าใช่ อืม
เดี๋ยวเรียกสืบสวนให้พี่ยักษ์มีอำนาจนะ สามารถออกหมายเรียกคนนั้นคนนี้ได้ก็จบอ่ะถ้าคุณไม่ออกหมายเรียกคุณบอกอีก3 เดือน6 เดือนไม่ต้องทำแล้วคุณนอน
พี่เตรียมชิดขวา
เกมให้ที่
ให้ท่านอยู่ตรงกลาง ครับดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญท่านนี้ครับนิดนึงครับถ่ายภาพก็ยังดีครับ โอ้มาแล้วดีใจจัง พี่มนัสฝากสวัสดีด้วยโอ้โหติดต่อไม่เจอสักที ถ่ายภาพก่อน
อธิบดีท่านทุกคนเชิญ ที่ดี
ท่านอธิบดีเชิญครับ ขอท่านอธิบดีก่อนครับ
จะแถลงข่าวไปแล้วใช่ไหม
เรียบ
เรียบร้อยแล้วครับท่าน
ตอนนี้เหลือ Q&A ครับ
กำลั งคุยต่อ
ฝั่งซ้าย ขยับด้าน ขยับนิดนึงค่ะจะได้เห็นท่านนะคะ
เดี๋ยวนิดนึงเดินหน้าพี่เดี๋ยวหายไปพี่ไมค์บังพี่
ครับ
นิดนึงได้ไหมคะไม่ได้เห็นท่านนะ
จะถามไหมจะถาม
โทษทีนะครับทุกคนสื่อมวลชนครับเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ถามท่านรัฐมนตรีโดยตรงขออนุญาตสักประมาณ5คำถามพอนะฮะ ขอคนถามเด็ดๆมาเลยครับ เชิญครับ
แล้วตอนนี้ดูแล้วดูตามกระบวนการเนี่ยค่ะพอโอเคมันต้องใช้ระยะเวลาอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่จะต้องทำกันคืออะไรยังไงต่อด้านนิติวิทยาศาสตร์หรือต้องชัดยังไงขนาดไหนอะ
คือก่อนอื่นต้องเรียนว่า ในส่วนของกระทรวงยุติธรรม เรามีกรมสอบสวนเนี่ย เป็นกรมที่ ดูแลในเรื่องที่สลับซับซ้อนในเรื่องที่ ในคดีอาญาแต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขของกฎหมาย ต้องเรียนว่าคดีนี้ มี ส่วนหนึ่ง อยู่ในกระบวนการยุติธรรมที่ตำรวจสอบสวน แล้วอยู่ในการพิจารณาคดีของศาล ซึ่งโดยหลักการนั้น ถ้าจะสอบสวน หรือฟื้นคดีขึ้นมาใหม่เนี่ยเขาจะมีพระราชบัญญัติหรือฟื้นคดีอาญา ซึ่งจะต้องให้คดีเด็ดขาด นะฮะก็ในลักษณะ ส่วน ที่อยู่ระหว่างพิจารณาของศาลเนี่ย ถ้าจะมีประเด็นที่สำคัญเนี่ยก็จะอยู่ในอำนาจของท่านอัยการ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเป็นเรื่อง มีการกล่าวหา หรือมีการยืนยัน ตัวบุคคลใหม่ ไม่ได้อยู่ในสำนวนเลยนะไม่ได้อยู่ในสำนวนหรือมีการกล่าวหาขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็จะ มีอำนาจสอบสวนได้อันนี้เล่าโดยรวมนะ ก็เรียนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจ และเราก็ทราบว่ากระบวนการยุติธรรม ซึ่งโดยหลักแล้วก็มีทั้งท่านอัยการท่านศาล เขาดำเนินการอยู่ ซึ่ง ในส่วนหนึ่งเนี่ย เท่าที่ตดับตับฟัง ก็ หน้าที่ของกรมสอบสวนขณะนี้ก็คือหน้าที่ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนเพราะอย่างท่านมาร้องแล้วก็ถ้ามีความจำเป็นก็อาจจะตั้งเลขสืบสวนการสืบสวนหมายถึงการแสวงหาข้อเท็จจริงและหลักฐานนะไม่ใช่การสอบสวนการสอบสวนคือการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เพื่อจะฟ้องเอาผิด แต่ถ้าเราตั้งเรื่องสืบสวนแล้วพบว่า ข้อเท็จจริงแล้วมีการกระทำผิดเกิดขึ้น เราก็จะตั้งเป็นสอบสวนนะแต่อย่างไรก็ตามในประเด็นดังกล่าวเนี่ย มันมีศาสตร์ของ คดีที่มีคนตายเนี่ยมันจะมีหลักอยู่3หลัก หลักที่1คือหลักเทคนิคในการสืบสวนสอบสวนอันนี้มันจะขึ้นอยู่กับตัวผู้รวบรวมหลักฐาน หลักที่2คือหลักทางด้าน นิติ forensic เทคนิคคือการตรวจพิสูจน์ และหลักที่3คือต้องชอบด้วยกฎหมาย ในการตรวจพิสูจน์ ก็ในเคสลักษณะนี้ ถ้าดีเอสจะทำตรวจสอบเนี่ย ก็อยากจะให้ผู้เชี่ยวชาญ ที่ขึ้นบัญชีไว้กับศาล ซึ่งอันเนี้ยก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแพทย์นิติเวชอยู่บ้างแพทย์อยู่บ้างอันนี้มันจะช่วยเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบ แล้วก็เรียนว่าเป็นเรื่องที่ ไม่มีใครเสียหน้าอะไรเป็นเรื่องที่ประชาชนสนใจ หน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมต้องทำความจริงให้ปรากฏนะครับอันนี้ก็อยากจะเรียนโดยรวมๆนะแต่ผมไม่รู้รายละเอียดในการประชุม
นั่นแปลว่าในมุมของประเด็นอย่างเงี้ยค่ะทางรัฐมนตรีมองว่าคดีนี้อยู่ในความสนใจของสังคมมากทางรัฐมนตรีมองยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะ
เลขสืบสวน
ก็ในหลังจากรับเรื่องผมรับเรื่องก็ส่งมาให้กรมสอบสวน ได้มีการตรวจสอบเพราะเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วประชาชนสนใจ และมันมีผลกระทบ กับความเชื่อมั่น ในกระบวนการยุติธรรมซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับยังไง ทั้งหมดเนี่ยจะต้องให้อยู่กับพยานหลักฐานซึ่งพยานปกติก็จะมีพยานบุคคล พยานเอกสารพยานวัตถุแต่ในกฎหมายไทยเขามีพยานผู้เชี่ยวชาญนะวันนี้เราต้องอาจจะต้องพึ่งผู้เชี่ยวชาญด้วยนะครับ
ท่านครับ วันนี้ทีมผู้เชี่ยวชาญจากอาจารย์ประเทศนำข้อมูลหลักฐานมาเลยครับ และประชาชนจะทราบไหมครับว่าภายในสิ้นเดือนนี้ ESI จะ DSI จะรับหรือไม่รับ พอจะ
คือหลักการคือต้องทำให้รวดเร็วนะฮะก็เดี๋ยวผมจะไม่รู้รายละเอียดนะฮะ
ทราบได้ไหม
<coughs> เราเพิ่งมาจาก
ครับเข้าใจครับ
ทีมงานนะฮะ
เป็นไปได้ไหมครับจะออกเลข สอบสืบสวน
สืบสวนก่อน
ก่อนเพราะว่าอย่างน้อยๆก็เป็นการเอาข้อมูลมานั่งดู
คือปกติเรามีอำนาจสืบสวนอยู่แล้วเดี๋ยวต้องดูม
ออกเลขให้หน่อยได้ไหมครับท่านั
นอยู่ในระเบียบของรัฐ
ครับผม
ใน ของกรมสอบสวนแต่ว่าเขาต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงสักระยะหนึ่งแล้วก็เขาก็ต้องออกเลขสืบสวน เพราะว่า มันมีกฎหมาย วิธีการสืบสวนเพราะถ้ามันมีเลขสืบสวนเนี่ยมันจะทำให้เรา
มีอำนาจ
สามารถประสานงาน
ใช่
ได้มากขึ้นเดี๋ยวก็
เรียกได้มากขึ้น
ขอให้เจ้าหน้าที่ไปดูนะอันนี้นะครับ
กรณีถ้าจะต้องรับไว้เนี่ยค่ะก็คือต้องเป็นเรื่องใหม่ที่ไม่เคยปรากฏแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาลถูกต้องไหมคะ
หมายถึงถ้าจะสอบสวนใหม่ใช่
ถูกต้อง
อ่า
ไหมครับครับคือถ้าหนึ่งมีคนกระทำผิดใหม่
มันยังไม่ทำยาก
อันนี้ก็สอบสวนได้ถ้ามีการกล่าวหานะต้องมีการกล่าวหา
ผมเรียนท่านรัฐมนตรีครับว่า คือผมเนี่ยมีการร้องเรื่องใหม่มาพอดีท่านรัฐมนตรีอาจจะยังไม่ทราบ คือลักษณะเป็นการกล่าวหาเจ้าที่รัฐนะครับ
อ๋อ
ทีนี้คือ ปัญหาคือ มันสามารถออกเลขสืบสวนได้ นะครับเพราะว่ามันเป็นการกล่าวหาคือผมร้องว่าให้สืบสวนสอบสวนนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีการทำสำนวนคดีของแตงโมนะครับก็คือกล่าวหาเจ้าที่รัฐนะครับท่านแต่ว่าเราไม่ได้ไประบุว่าเป็นใครดังนั้นเนี่ยเราจึงขอร้องให้ทางอธิบดี DSI เนี่ยรับไปเลขสืบสวนสอบสวนเพื่อให้ทาง DSI เนี่ยออกเลขสืบสวนให้พี่ยักษ์เนี่ยยกตัวอย่างนะครับพี่ยักษ์เนี่ยมีอำนาจในการสืบสวนในการออกหมายเรียกหรืออะไรต่างๆได้เพราะว่าถ้าไม่ออกเลขสืบสวนเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้มันไม่มีอำนาจ
อะไรไม่ได้
ครับเดี๋ยวลองดูแล้วก็ที่ดีว่าได้รับฟังว่าไงได้ไหม
ไม่เกินเดือน
ก็ไม่เกินเดือนหรืออาจจะเร็วกว่านั้น
เร็วกว่านั้น น่าจะดูให้เดี๋ยวจะลงมาดูให้นะ
ก่อนตรุษจีนแล้วกันนะ
ครับขอบคุณมาก
ครับครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
รัฐมนตรีค่ะอีกข้อหนึ่งคือตอนนี้คนก็มองว่าถ้าฝั่งเนี้ยเดินทางมาถึงเรื่องการให้ยื่นสอบใหม่นะคะมันอาจจะไปพัวพันกับบุคคลอื่นที่อาจจะมีชื่อเสียงเป็นระดับบิ๊กหรือเป็นอะไรต่างๆที่มีอำนาจมีบารมีอย่างเงี้ยค่ะในมุมนี้ท่านรัฐมนตรีมองยังไงหรือว่าเราจะดูแลข้าราชการของเรายังไงด้วยไหมคะ
คือหลักการสอบสวนต้องอยู่ที่พยานหลักฐาน ข้อเท็จจริงนะ แล้วก็ในลักษณะใหม่ๆเราก็ว่าตรงไปตรงมาคือต้องกล้าหาญด้วยนะไม่มีอย่างอื่นไม่มีอคติ
ถ้ามันโยงไปถึงถูกไหมคะ
ก็ว่าตามพยานหลักฐานให้พยานหลักฐานเป็นผู้พูดแล้วกันนะ
สุดท้ายให้ท่านรัฐมนตรีฝากคนทั้งประเทศที่กำลังดูอยู่เพราะว่าหลายคนก็เห็นท่านเป็นที่พึ่งสำหรับในกรณีนี้และในยุคนี้ครับ
คือ ทุกเรื่องนะฮะถ้าเรื่องความยุติธรรมเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่นะถ้าประชาชน มีความโหยหาแล้วกันโหยหาความยุติธรรมซึ่งเป็นหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรมมันชื่อกระทรวงแล้วและหน่วยงานของกระทรวงยุติธรรมก็เรียนว่า ทุกเรื่องก็จะทำ จะอำนวยความยุติธรรมให้ทำตรงไปตรงมานะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะเดี๋ยวจะแวะไปหาท่าน
ครับได้ครับ
นะ